ทำทำเป็นไอ้นี่ได้ไหมไอ้เจ้า
ค่อยๆเอาเต็มค่อยๆเดินมา
โอ้ไอ้แก้มมึงเอาเครื่องหั่นหินหายไปด้วยเหรอ
เหลี่ยมเยอะไอ้เหี้ยน่ะ
อ่ะ
เครื่องหั่นหินอะ
เอาดี
เจอยู่เจ
เออเครื่องหั่นหินหายเอา
เสกใหม่
เจอย่าไปไกลเกิน
เสกดิมึงแปลงร่างด่วนเลย
กูดูรอบๆ
<laughs> มาแล้วนักปราชญ์
รอ
นักปราชญ์ประจำหมู่บ้าน
ตีค่อยๆเดินมา
แล้วมันจะออกมา
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
อยู่หลังบันไดเลื่อนนะระวัง
ตอนไหนอะกูเสกเป็นสิบมันไม่ออกทำไง
ด้าน เราบวกเอาตีนก่อน อยู่ด้านหน้า
เดี๋ยวก็รู้กัน
เหี้ย
ออกไม่ออก
แล้วคูลดาวน์โคตรนานเลยสาธุออกเลย เหี้ยเลย
น่าจะ
ผ่านไปก่อน
น่าจะยากว่ะเอ้ยอันไหนไม่เอากูก็ปล่อยให้มันหายไปเดี๋ยวเออนี่ไงเดี๋ยวกูช่วยเผื่อได้
มึงขยับ มันได้ยิน
เอ้ยอันนี้ใช้เก็บไว้ก่อน
แล้วมันมาอยู่ใต้ดินเหรอ
เอาตีนเดินมาเอาตีนเดินมาเอาตีนเดินมา
ไม่รู้ว่าของกูมันต้องเป็นใต้ดินตลอดเลยอะ เอาเอาของมึงแล้วกันกูเนี่ยเอามึงดูนะ ไอ้เหี้ยสึกอยู่อ้าว
อ้าว
กูว่านะอีกสักพักนึงถ้า
เดินมันแอปเปิลมันเข้า
<laughs> ถ้ายังจะเล่นกันตรงนี้อยู่ว่าพื้นได้เป็นหลุมแน่ๆกูว่ามาตรงนี้ดีกว่าเฮ้ยอะไรอะ
คือเหี้ยอะไรนะ
โต๊ะ โต๊ะเดิมโอ้โหโต๊ะเดิมแก้วเราจะเสกกันตรงนี้จริงๆใช่ไหมไอ้เหี้ยกูขี้เกียจอุด
เจอะเจ ลง รอรอพวกกูสองคนอ่ะไปด้วย
อุดหลุมพื้นไว้เออหรือว่าต้องเสกตรงนี้ปะ
ค่อยๆเดิน
อ๋อ
แล้วนั่งกูขอ
ได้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 โอ้โหเอ้ยนี่ไง
อะไร
ใช่ปะวะเอ้ยอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งนะเดี๋ยวดูก่อนใช่ใช่ใช่อันนี้แหละอันนี้แหละว่าเดี๋ยวต้องวางใหม่เมื่อนั่งวางอย่างนี้เละ
มีมีใครอยากจะเสี่ยงเป็นคนไปเผาล่อไหม
ใช่อันนี้ก่อนอ่าอ่าได้แล้วแก้มได้แล้วได้แล้วทำเป็น
เฮ้ย ไม่ได้
หน้าต่างเอ้ยทำเป็นโครงบ้านนี่ต้องเอาขนาดไหนเนี่ยต้องใช้อะไรวะบันได
เออไม่ไม่ไม่ หยุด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 
หมู่บ้าน เอ็น พี ซี อะ
เป็นหมู่บ้าน เอ็น พีซีที่มีเอ็นพีซี
ไม่ไม่ตายไม่ตายไม่ตายลุกลุกแล้วลุกแล้วไปนั่งลุกแล้วไปนั่ง
อยู่แค่สองคน บวกกับ <laughs> วันนี้เราจะใช้ชีวิตกันเป็น เอ็น พี ซี ได้ไงวะเนี่ยแกรบกวนอย่างดิ
ไอ้หมาเหี้ยนี่มันกวนตีน
แล้วทำเหี้ยเหรอ
มึงเอาโพเดียมมาทำเหี้ย <laughs> มึงจะสัมมนาทำเหี้ยอะไรกูจะวางหลังคาบ้านยังไงวะหลังคาบ้านควรเป็นยังไง
มันเดินไปแล้วพอมันเดินไปเผื่อมาไงเหี้ยไม่งั้นจะโรคจิตเดินมาได้ไอ้เหี้ย
อืม เอ๊ะเดี๋ยวนะ
รอไกลกว่านี้ไกลกว่านี้ระยะมันไม่ได้ต้องใช้เวลา
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ไอ้แก้ว มึงมาดูให้กูดิว่ากูไม่ได้สายตาเอียงหรือว่าคาดคะเนผิดทำไมกูว่ามันแปลกๆวะหลังคาบ้าน <laughs> มันมันตรงยังวะ
โอ้
มึงมาดูตรงนี้ก่อน <laughs> ตรงจะมึงได้พูดตรงตรงกูเนี่ยไอ้เหี้ย
ไหนอ่ะ
ขอขอเสาเจ๊ขอเสา
มึงเห็นกันว่าไอ้เหี้ยต่างคนต่างเป็นข้างขาวด้วยจะบอย
เอาที่เดินมาไปยืนตรงไปยืนตรง
มันตกปะหรือมันไม่ตก
ไม่ตรงอะไร
ตัวนะกูกดเลย
เออ
ไอ้เหี้ยไม่ตรงเลยนะเอาเอาใหม่เอาใหม่ แล้วถ้ามันเป็นอย่างนี้ต้องวางยังไงวะ
ได้แล้ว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 เสร็จแล้วเสร็จแล้วเสร็จแล้ว
อันนี้หนึ่งแล้วก็
เขียนโอเคแล้ว
อ่ะฮะ แล้วตรงนี้ต้องวางฝั่งไหนวะหันหน้าทางนี้หรือว่าทางไหน
โอ้ย
ทางนี้เหรอหันหน้าอย่างนี้
ไอ้เหี้ย
ใช่ไหม
แบบอย่างเหี้ยไอ้สัตว์กูบอกแล้วกูไม่ชอบกู
ทำไมมันดูไม่เท่เลยวะมึงอ่ะมึงมึงพิจารณานี้อย่างนี้ก็เออนี่ไงได้แล้วเออนี่สวย เรียบร้อยแล้วก็ไม้ไม้นี่เข้าสู่ช่วงค้างคาววิศวกรหรือไงวะเนี่ยเรียบร้อยหลังคาบ้านกูเพิ่งเคยทำหลังคาบ้าน
รอหยุดก่อน กูไม่เชื่อ
ได้อือฮึ
รอตีหน่อย เจเจกลับมาก่อนเจเข้าห้องก่อนมารอตี
ผู้สังเกตการณ์ด้านบน
อืม
เอ่อ แล้วมันต้องหลังคาทางไหนอีกอะทางนี้อีกอันหนึ่งอะแล้วก็ <coughs> แย่ละเดี๋ยวก่อน เอ่อ ผิดพลาดเล็กน้อย
ไม่ไม่เดี๋ยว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 กูไปเยี่ยวก่อนแป๊บนึง
ไอ้แก้มหยิบไม้สดมาหน่อยดิ
อยู่ไหนอะ
อยู่ที่ด้านล่างกล่อง กล่องถังกล่องไม่มีเหรอ
ไม่มี
เออแก้มโทษอยู่กล่องบน <laughs>
โอ้ย
อยู่กล่องอยู่กล่องบนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนแครอทกูหายไปไหนวะหมดบ้านแล้วเนี่ยแครอทอะแครอทหมดเอ้ยเอ้ยเฮีย เอ็น พี ซี เฮ้ยผู้วิเศษไอ้สัตว์เอ้ยสโลปสโลปผู้วิเศษสโลปได้ละ เสร็จปั๊บบันได บันไดนี้โอเคต้องสงสัยต้องใช้บันไดอีกเยอะเลยเอ้ยเรามีหินไอ้นี่กันอีกป่าวะ หิน หินที่เราไปลงเหมืองกันมา
เข้าห้องไหนอะ
หิน
ไม่เดี๋ยวเขาเขา
หินเหี้ย
เขาเข้าห้องแรกห้องสอง
หิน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 เหนียวอะ หิน
ไอ้สัตว์ไอ้เหี้ยหินเหนียวมีแต่ดินเหนียว
เออก็กูแค่ถามไม่ได้เข้าไป
<laughs> หิน หินเหนียวหินเหนียวหินเหนียวไง
หินเนี่ย
หินหินเหนียว
หินเหี้ย
หินที่มันอยู่ชั้นลึกยืนลึกกว่าหินนี่กะมึงเข้าใจปะ
มึงอยู่ตู้ไหน
หินสีเข้มๆที่เราไปเอากันอะ
ไม่มีวะ
หินที่เราเจอวอร์เดนอะและการที่เราจะวางหลังคา มันก็ต้องวางแบบว่า นี่ เฮ้ยแล้วมึงไม่เอาโพเดียมออกไปเหรอวะ สรุปแล้ว
<laughs> ลืม
โพเดียมนี่มันไอ้นี่เหรอมันมันไม่หายเหรอแต่กูเป็นค้างคาวแล้วชีวิตมันดูยากๆไงไม่รู้อะก็เป็นโอ้โหมืดชิบหาย
เอาไว้ทำเหี้ย
ไงมึงเรามาดูตรงนี้
รอพระผู้สร้าง
ได้ไหมเออบ้านเรามีหลังคาด้วยอ๋ออ๋อ อันนี้กูว่าโพเดียมต้องเอาไว้ด้านหน้านี่แบบว่า จองจองที่นอน reserve <laughs> มองด้านหน้าเหมือนบ้านเสร็จแล้วนะไอ้เหี้ยแต่พอ <laughs> เดี๋ยวด้วย แต่
เอาใครบอกอาบไม่ได้ไปอาบนี่ไงเหี้ยโถส้วม
แต่แต่พอบินขึ้นไปมอง เอาไอ้เหี้ยข้างหลังเลยรู้ว่า
มาตั้ง
เออ
รู้โบเลยเยอะยังไม่เสร็จสักอย่างแปะตรงช่อง
เรียบร้อยสัตว์ บ้าน
ช่องที่กูไม่ได้วางไม้อะ เออนั่นแหละ สุดยอดเลยเพื่อน
ช่องนี้นับไหม
ฮะ
ทันเปล่า
ฮะ
มึงดูดิช่องนี้นับป่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงแป๊บนึง
เนี่ย
ช่องช่องไหน
เนี่ยช่อง ตรงเนี้ย
<laughs>
มันเป็นรูไงก็มึงบอกมันไม่ได้ใส่มาไอ้เหี้ย
มึง กู กู แล้วมึงจะแล้วมึงจะไม่ส่องไอ้เหี้ยอะไรเนี่ยมันมีเหี้ยอะไรมึงจะไม่ดูหนอนหน่อยไอ้สัตว์เดี๋ยวเดี๋ยว
บันไดมึง โหควยมาก
ฮะ
บันไดนี่ว่าไม่ต้องใช้หรอกไอ้เหี้ยบินอย่างเนี้ย ซอมบี้บุก
มึงไม่เคยมึงไม่เคยดูไอ้นี่เหรอวะไอ้เหี้ยอ่าโรงแรมผีหนีไปพักร้อนอะ
บี้บุกบ้านไอ้สัส
กูเห็นอยู่แค่สองหลอดไอ้เหี้ยหมายความว่าไงวะ
แล้วมึงเป็น เอ็น พี ซี นะมึงเป็น เอ็น พี ซี
เออ
แล้วมึงไม่เป็นไอ้เหี้ยตัวที่มันแบบตีแรงๆวะ มึงจะเป็น เอ็น พี ซี ทำไมไปเดี๋ยวทำนี้เสร็จแล้วเราจะได้ไปฟาร์มทำฟาร์มปั๊มเวลกันละ แต่เอาจริงนะเราไปวาร์เดนไหม
มาทำเหี้ยอะไรอีกอะ
คือถ้าไปถ้าเราไป Warden อะมึงเห็นไอ้บล็อกบล็อก Warden ปะ
เฮ้ยมามามาทางนี้ก่อนมาทางนี้ก่อนเดี๋ยวเพิ่ง มาทางนี้ก่อน
เออ
เออบล็อกแม่งอะมีเลเวลนะเว้ยคือมึงแค่ไปเก็บตรงนั้นนะจบเลยนะมึงไปนั่งขุดบล็อกแม่งเรื่อยๆอะได้แล้วเวลอะไม่ต้องไปนั่งทำอะไรให้มันยุ่งยาก
ว่าบางบางบางกล่องเปิดไปเปิดมาแม่งไม่ใช่แมงกล่อง
แต่ก็แล้วแต่ว่าถ้าเรายังรักชีวิตอยู่ก็อย่าไปยุ่งกับมัน
เปิดห้องไม่ได้
อุ้ยเหี้ยแม่งพ่นน้ำลายใส่กู
ดูเหมือนว่าไม้นี่น่าต้องใช้เยอะพอสมควร
เออไอ้เหี้ย
ไปฆ่าเหี้ย
แทงโอ้ยสัตว์
เด็ดเถอะ
ค่าอะไรนะ
ฆ่าเหี้ยมาเด็ดเล่น
Now do the best best best
โอ้โห
มึงพูดมึงพูดอะไรของมึงแก
เอาติดด้านล่างมีหนึ่งเดี๋ยว
มึง
โอ้
มึงไป
มึงรู้ตัวไหมนะ
เราแทงมันได้มันฆ่าเราได้มันเลยฆ่าไม่ได้
เรียบร้อยตา
<laughs>
เหี้ย
คือคือมึงจะเอา Warden ไปสู้กับ Warden ใช่ปะ
ตัดซีโร่ช่วยไม่ได้
เออ
อ๋อเออว่ะใช่ มันก็ได้นี่ว่ะ
นี่ไงไอ้สึโอ้ยแค่แค่นี้เองอะ
มึงจะลองไหมล่ะ เออ
ไอ้เหี้ยภาพคนไม่หลงเชื่อ
เออไม่รู้นะกูว่าแบบ
คนไม่หลงเชื่อเดินลงไปไม่ได้
เราอาจจะโดน เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว โอ้ไม่นะคิดเยอะคิดเยอะเออแต่พูดถึงแล้วเราก็มีตัว อีโวหลายตัวอยู่นะเราไม่น่าแพ้มันนะเว้ยจริงๆน่าจะชนะมันอยู่ ลองไหมล่ะ ลองเลยไหมตอนนี้เลเวลกูยิ่งน้อยๆอยู่ถ้าน้อยๆอย่างนี้ก็ไปวัดเลยดีกว่าจะได้รู้ๆเลย
ไปเลย กลับทำเหี้ยอะไรเนี่ย
กูลืมอาหารเอามาย่างอาหารอะ
มันเห็นว่าไอชุด
มีอยู่สามชิ้นเอ้ยมันหายไปแล้วไอ้เหี้ย
มึงทำตัวทำตัวเป็นค้างคาวจริงๆไอ้เหี้ยมีอยู่สามชิ้นมึงแดกแล้วมึงอิ่มหรือไงเนี่ยสามชิ้นมึงอะก็มันมุดดินกลับไปแล้ว
เออเมื่อวานมุดดินกับอะไรเนี่ย
เออไอ้เหี้ยมันไม่ได้จะอยู่รอมึงตลอดทั้งวันนี่หว่าสำนวนไงค้างคาวกินกล้วย
มันให้ทำเหี้ยอะไร
เฮ้ยมันเป็นสำนวนหรือว่าค้างคาวมันกินกล้วยอยู่แล้ววะ
เอาไอ้เหี้ยอะไรกิน
ไอ้มันหมุนด้านล่างคือว่ากองหมุน
มึงเคยเห็นมึงเคยเห็นเวลาค้างคาวกินกล้วยเคยใช่ไหมเออแล้วมึงแล้วมึงจะถามทำเหี้ยอะไรค้างคาวอะไรกินกล้วย
เฮ้ย
อ๋อไม่เคยเหรอมันต้องมีสิค้างคาวกินกล้วยอ่ะกล้วยน้ำว้าอะไรอย่างเงี้ยค้างคาวกินกล้วยน้ำว้า
ไม่ไม่ค่อยเท่าไหร่แล้วตัวนี้ไม่เท่ากับตีกองแก๊งมั้งไง
โอ้โหฟินได้เยอะจัด
ไอ้เหี้ยตัวนั้นหนักกว่าเยอะเลย
เดี๋ยวค่อยมาเอาแล้วกัน ตอนแรกก็ว่าไอ้บล็อกขาวๆนี้มันเป็นบล็อกเอ่อเขาเรียกว่าอะไรวะ บล็อกเกิดที่ไหนได้แม่งไม่ใช่เฮ้ย
เฮ้ยไอ้เหี้ยหน้าหน้ามืดว่ะเพื่อนหน้ากูมืด
ไอ้ตัวนี้ไม่ลดเสียงพี่
แต่หน้ามืดนะน่าจะแบบอากาศมันร้อนไงตรงนี้มันลาวาแล้วมึงนั่งอยู่ที่
เออใช่ปะ
อากาศร้อนๆงี้มันทำหน้ามืดได้กินน้ำเยอะๆมันจะได้ไม่ไม่ไอ้นี่ไม่ขาดน้ำ
มึงมาเองเหรอ
กูมาแล้วนี่คราวนี้มันจะเกิดที่ที่นี่มาไอ้เหี้ยกูไม่เข้าใจอ่ะมันไม่ make sense เลยกับไอ้การที่มันมาเกิดอยู่ข้างหลังเราเมื่อคราวที่แล้วอ่ะ
ไอ้เหี้ยเออไม่มาเกิดข้างหลังชื่อสัตว์วิ่งแทบไม่ทัน
<laughs> และและเป็นความเงียบที่ดังที่สุดในใจกูเลย <laughs> ร้องไปในใจเฮ้ยถ้าสมมติเราปล่อยคลื่นเสียงใส่มันจะได้ยินไหม
โอ้ชัดเจนแจ่มแจ้ง เราก็หนีก่อนแล้วค่อยกลับมาตี
<laughs> เออใช่ก็ตั้งหลักก่อน
ที่เดิมมา
อืม
ของสิ
เอางี้ดีกว่า เอ้ยไม่ได้เดี๋ยวมันไม่เกิด กลัวมันไม่เกิดไม่ใช่หรอกเฮ้ยเนี่ยเดี๋ยวเรียกแขกแม่งเลย
เจอตรงกลางเจ อ๋อไอ้เหี้ย
อย่าบังกูไอ้เหี้ย
มันหมุนผิดทาง โทษโทษโทษมันหมุนผิดทาง
<laughs> กูกู
อย่าบัง
กูจัดให้
สัตว์ตัวก็ตั้งใหญ่
กูจัดให้นี่
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
ยังยังไม่มา
ไม่ยากครับไม่ยากโคตรไม่ยากผีมันแค่ยืนนิ่งๆก็ไม่ทำเหี้ยแล้ว
ไม่มาใช่ไหมเอาไปอีกดอก
เฮ้ย เดี๋ยวมันเกิดข้างหลังอีกเหี้ยไม่
ทำไมมันไม่มาวะ
เก๋ไม่ได้สัส เฮ้ย
อุ้ย <laughs>